สวัสดีครับ ชื่อยีนนะครับ ธนภพการภพ อายุ ยี่สิบ ปีครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ เลข สิบเก้า ครับ เล่นเป็น เป้อารักษ์ครับผม ครับแจ๋วใจร้ายกับคุณชัยเทวดาครับ โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูป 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 แจ๋ว ถ่ายรูปกันนะ ยิ้มนะ ยิ้มนะ อืม อ่า หนึ่ง สอง กรรมการก็ มีให้คำแนะนำครับ ก็ บอกว่ารูปร่างดีแต่ว่า อยากเข้าฟิตเนสครับ
น้องยินนี่รูปร่างดีนะฮะทั้งทั้งในรูปแล้วก็ตัวจริงนะครับผมรูปร่างดีแล้วก็ เราต้องพัฒนาต่อไปเพราะว่าเราก็มีโอกาสอายุก็ยังน้อยนะครับอันดับแรกเลยคือเราต้องเข้ายิมหน่อยนะครับเล่นเล่นเล่นเวทเพิ่ม
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ ให้พูดตรงๆก็คืออุปกรณ์ที่น้องเตรียมมานี่ขโมยซีนหมดเลย พวกพี่ดูแต่ prop ไม่เห็นหน้าน้องเลยทุกครั้งที่น้องเงยหน้ามาที่พี่เนี่ยหล่อทุกช็อตแต่หนักไปทางก้ม
และเรื่องที่ได้นะครับได้เรื่องลูกผู้ชายหัวใจเข้มครับผม
อืมค่ะ
รับบทเป็นทิมทิมนี่
เป็นทีม
ใครนะฮะ
พี่ทันธนากรใช่ไหมคะ
พี่ทันธนากรนะครับผมนี่
พี่ทันธนากร
พี่เขาเล่นไว้ดีมากนะคุณคุณต้องไปต้องสู้เขาให้ได้
กดดันน้องหรือเปล่า
เล่นกับพี่แพนนะฮะที่รับบทเป็นฟ้าใส
ค่ะนางเอกในของเรื่องนั่นเองนะคะ
อ่าโอเคนะครับผม
ก็ดีใจครับผมก็ตื่นเต้นก็บอกแม่ไปว่าตื่นเต้นมากเงี้ยครับพยายาม คอยเตือนตัวเองครับว่าไม่ไม่ให้เหลิงไม่ให้แบบติดกับคำชื่นชมของคนอื่นครับผม คิดว่ามันคงจะยากแล้วก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมครับ